สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันเสาร์อาทิตย์สบายๆแบบนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับด้านข่าวสารวงการวิดีโอเกมกับมุมมองของ aconztv กันสักเล็กน้อยนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับกับตัวงานอีเวนต์ใหญ่นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับกับงาน Thailand Game Show 2023 นั่นเองนะครับก็เรียกว่าถ้าใครมีเวลานะครับก็ไปแวะเวียนแวะชมตัวงานกันได้นะครับแต่มีค่าเข้าชมตัวงานนะครับก็จัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับการเดินทางง่ายสุดก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินลงที่สถานีศูนย์สิริกิติ์เลยนะครับก็เข้าตัวงานกันได้เลยนะครับก็ พอมันมีงานอีเวนต์เกมใหญ่ๆแบบนี้ ตัวผมเองก็อดที่จะนำไปเปรียบเทียบนะครับกับตัว ประเทศอื่นๆนะครับในรอบบ้านเราเนี่ย รอบข้างของประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้เลยนะครับก็ทำให้ต้องนำไปเปรียบเทียบนะครับว่าอุตสาหกรรมด้านวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะในแถบ เหล่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยเรียกว่ามีการพัฒนาแบบอย่างก้าวกระโดด ล้ำหน้าไปแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างประเทศมาเลเซียนะครับนั่นก็เพราะว่าตัวผมเองนั้นเคยไปตัวงานโตเกียวเกมโชว์ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับยังเอาข้อมูลในตัวงานเนี่ยเอามาพูดฝากให้เพื่อนๆเนี่ย ยังไม่หมดเลยนะครับก็ พอมันมีงาน Thailand Game Show ขึ้นมาเนี่ยก็นึกขึ้นได้นะครับว่า ในงานโตเกียวเกมโชว์ที่ผ่านมานะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบูธของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศมาเลเซียเนี่ยก็เรียกว่าโอ้โหเนื้อหอมเลยนะครับกับตัวเกมอย่าง Gigabash นะครับที่เพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้สัมผัสได้เล่นกันแล้วโดยเฉพาะในฝั่งคอนโซลนะครับบนระบบ PlayStation นะครับก็คงได้สัมผัสกันแล้วนะครับว่า ตัวเกมนี้มันไม่ธรรมดานะครับมันไม่ธรรมดานะครับและตัวเกมนี้แหละนะครับที่เป็น ผลงานจากค่ายเกมPassion Republic Game นะครับของสตูดิโอเกมประเทศมาเลเซียของเขาเลยนะครับก็เรียกว่า คนมาเลเซียยิ้มแก้มปริกันอย่างแน่นอนนะครับและตัวเกมนี้ก็สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มต่างๆให้กับเหล่าเกมเมอร์ทั่วทั้งโลกนะครับที่มาในตัวงานโตเกียวเกมโชว์ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว ค่ายเกมประเทศมาเลเซียเนี่ยก็คงจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น อีกหลายๆค่ายนะครับที่จะกำลังทยอย สร้างผลงานด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยออกมาสู่สาธารณะนะครับให้เหล่าเกมเมอร์ทั่วทั้งโลกเนี่ยได้สัมผัสกันนะครับได้สัมผัสกันนะครับซึ่งในประเทศมาเลเซียเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ ถ้าใครไม่ได้อัปเดตก็จะได้เห็นตัวข้อมูลแล้วนะครับว่า PlayStation Studio เนี่ยได้มาเปิดสำนักงานนะครับอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วนะครับมาที่มาเลเซียแล้วดังนั้น ทาง Sony เองก็คงต้องมองเห็นอะไรอะไรแล้วนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบุคลากรนะครับหรือว่าศักยภาพ ของด้าน เหล่าผู้พัฒนานะครับที่มีทักษะที่ค่อนข้างที่จะมากกว่าประเทศอื่นๆในย่านอาเซียน โดยเฉพาะ ประเทศอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับไม่งั้นทาง Sony เองก็คงจะไม่ กล้าที่จะลงทุนนะครับในการเปิดสตูดิโออย่างตัว PlayStation Studio เนี่ยในประเทศมาเลเซียอย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนนะครับก็อันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ สถานการณ์นะครับที่ ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย หลายๆประเทศก็เริ่มที่จะ go inter นะครับ go inter กันแล้วนะครับและ ประเทศอื่นๆนะครับที่เป็นเจ้า ด้าน ผู้นำในวงการวิดีโอเกม ในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะครับแต่โอกาสที่จะเป็นผู้นำเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะในด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยก็มาแรงไม่แพ้กันอย่างเช่นประเทศจีนนะครับอย่างเช่นประเทศจีนนะครับอันเนี้ยที่ผมหยิบมานะครับโน้ตบุ๊กนะครับของคนที่บ้านเพิ่งซื้อมานะครับในช่วง10เดือน10นะครับในช่วง10เดือน10นะครับกับตัวเสี่ยวหมี่นะครับก็โอ้โห โน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้แบรนด์จีนนะครับก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีไม่แพ้แบรนด์ไต้หวันหรือว่าแบรนด์ฝั่งอเมริกานะครับ ก็เรียกว่าประเทศจีนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับกับตัวเทคโนโลยีต่างๆที่เขาเองก็สามารถที่จะสร้างเอามาใช้ในประเทศหรือว่ากลายเป็นสินค้าส่งออกก็ได้นะครับหรือประเทศไต้หวัน นะครับกับเครื่องเล่นเกมพกพา ตัวแรกของประเทศของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังในช่วงเวลานี้อยู่นะครับกับตัว ROG Ally นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเกี่ยวกับด้านวงการวิดีโอเกมหรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาแบรนด์อื่นๆนะครับอย่างตัวของ แบรนด์อย่างประเทศจีนก็เตรียมทยอยออกมาอีกอย่างเยอะแยะนะครับก็เรียกว่าอุตสาหกรรมด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า มันก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ดูแล้ว ยังสร้างเม็ดเงิน กลับเข้าสู่ประเทศหรือว่าให้กับ ทางผู้ผลิตได้อย่างมากมายมหาศาลอยู่อย่างเช่นเดิมนะครับเมื่อหันกลับมามองในประเทศเราเนี่ยตอนแรกที่ผมไปงาน โตเกียวเกมโชว์นะครับผมก็หวั่นๆเหมือนกันนะครับว่าจะมีสตูดิโอค่ายเกมเนี่ยในประเทศไทยมาเปิดบูธในงานโตเกียวเกมโชว์บ้างหรือเปล่านะครับแต่พอมาไล่ๆดู อย่างน้อยก็มีให้ชื่นใจบ้างนะครับอย่างน้อยก็มีให้ชื่นใจบ้างนะครับก็มีอยู่เดี๋ยวยังไงอาจจะได้เอามาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆกับสตูดิโอค่ายเกมจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็มองไว้ว่าทิศทางในบ้านเราเนี่ยยังคงไม่ให้ความ สำคัญ มากนะครับมากเท่าไหร่อยู่นะครับเกี่ยวกับด้านวงการวิดีโอเกมนะครับยิ่งมีตัวกระแสข่าว ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีการโยงเข้าสู่ด้านวงการวิดีโอเกมเหมือนกันอีกนะครับมันก็ยิ่งทำให้ เหมือนกับเกิดภาพกระแสที่อยู่ในภาพเชิงลบหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับคนที่จะมุ่งเข้าไป สู่การพัฒนา ด้านวงการวิดีโอเกมแบบนี้นะครับซึ่งตัวเราเอง ก็รู้อยู่แล้วนะครับก็เห็นอย่างชัดเจนว่าอุตสาหกรรมด้านวงการวิดีโอเกมเนี่ยการที่จะได้รับความสนับสนุน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ภาคเอกชนต่างๆหรือว่าแม้แต่ในสถาบันใกล้ชิดตัวเราเองมากที่สุดอย่างครอบครัวเนี่ยบางครอบครัวเองก็อาจจะยังงงๆเลยนะครับว่าถ้า ลูกหลานของเราเนี่ยจะ ไปเรียนหรือว่าไปศึกษา นะครับเพื่อที่จะ นำความรู้ทักษะต่างๆเนี่ยมาประกอบอาชีพในด้านวงการอุตสาหกรรมวิดีโอเกมเนี่ยก็มองว่าเฮ้มันจะทำอะไรนะครับ <laughs> มันจะทำอะไรนะครับเพราะว่าในอุตสาหกรรมต่างๆในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีความหลากหลายนะครับจะบอกแบบนั้นก็ได้นะครับจะบอกแบบนั้นก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆอาจจะมองอีกว่าที่มันดูแล้วไม่ค่อยมีการพัฒนามันอาจจะเป็นในเรื่องของกรอบของการ ความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่านะครับกรอบของวัฒนธรรมนะครับหรือว่าของประเพณีต่างๆนะครับในการที่จะสร้างตัวเกมออกมานะครับซึ่งอันนี้ตอนแรก ถ้ามองแบบแคบๆหน่อยก็จะแบบนั้นก็ได้นะครับว่าโอ้โหเดี๋ยวสร้างมาเดี๋ยวก็โดนแบนนะครับไม่เห็นด้วยอะไรอีกนะครับแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมว่าตัวเกมดังๆนะครับในช่วงเวลานี้หรือว่าที่กำลังจะไปเปิดบูธในงาน Thailand Game Show นะครับแล้วก็น่าจะมีเกมเมอร์ในบ้านเราเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากมายนั่นก็คือตัวค่ายเกมอย่าง HoYoverse นะครับที่มีตัวเกมอย่าง Genshin Impact นะครับก็เป็นสตูดิโอเกมจากค่ายประเทศจีนนะครับเห็นไหมเขาเองขนาดประเทศจีนเพื่อนๆก็รู้นะครับในเรื่องของกรอบของ ประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมเนี่ยถ้าคุณทำเกมอะไรที่มันดูมีความหมิ่นเหม่อะไรหน่อยๆล่ะนะครับเรียกว่าคุณไม่สามารถที่จะ <laughs> ปล่อยตัวเกมออกมา สู่สาธารณชนให้กับคนในประเทศเขาได้เล่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ทำไมเห็นไหมครับ Genshin Impact ที่เป็นเกมที่สร้างมาจากประเทศจีนนะครับหรือเกมอีกต่างๆมากมายที่กำลังจะทยอยออกมานะครับหรือว่ากำลังโลดเล่นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail ต่างๆนะครับก็ ประสบความสำเร็จอย่างระเบิดเถิดเทิงนะครับอย่างระเบิดเถิดเทิงนะครับอันนี้แหละก็มันไม่ใช่เสมอไปนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของกรอบนะครับที่จะมาปิดกั้นทางด้านความคิดเพราะว่า อย่างน้อยมันก็ยังมีแกปช่องว่างอยู่นะครับแกปช่องว่างที่จะทำให้เราสามารถสร้างผลงานออกมาได้นะครับสร้างผลงานออกมาได้ยังไงก็ต้อง ได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาครัฐ เอกชนนะครับหรือแม้แต่สถาบันอย่างครอบครัวนะครับเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆเนี่ย ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเองให้หันกลับมามองตัวค่ายเกมอย่างตัวPassion Republic Game ดูนะครับของอย่างประเทศมาเลเซียนะครับ ที่ตอนนี้ ดังเป็นพลุแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผมเองก็ภาวนานะภาวนาเลยว่าขอให้ มีสตูดิโอค่ายเกมนะครับที่มีผลงาน ที่ไปกวาดรางวัล นะครับต่างประเทศมา เหมือนกับตัวเกมอย่าง Gigabash นะครับที่เคยสร้างออกมาแล้วให้ได้เหมือนกันนะครับยังไงผมเองก็เอาใจช่วยนะครับถ้าหากมีนักพัฒนาคนไหนที่กำลังซุ่มอยู่นะครับแล้วมี ตัวข้อมูลนะครับที่อยากจะให้ทาง ช่อง aconztv เนี่ยช่วยเผยแพร่หรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับ ทางผมเองก็ยินดีนะครับยินดีนะครับยินดีที่จะให้ความ สนับสนุนและก็ความช่วยเหลือนะครับในช่องทางต่างๆที่ทางช่อง aconztv จะช่วยได้นะครับจะช่วยได้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับกับสตูดิโอค่ายเกมในประเทศไทยนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมด้านวงการวิดีโอเกมในบ้านเรานะครับว่ามันจะพัฒนา ได้ไปไกลมากกว่านี้แล้วไหมนะครับหรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้แหละนะครับเราก็คงจะหันไปดีเอาดีในทางด้านการเป็น player เป็นเกมเมอร์ ในทางด้านการผลิตผู้เล่นเก่งๆออกมาสู่ตลาด มากกว่าไหมนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมในตัวคลิปนี้ไปด้วยนะครับก็เรียกว่าคลิปนี้เป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับด้านวงการ วิดีโอเกมนะครับโดยเฉพาะตัวงานอีเวนต์วิดีโอเกมใหญ่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับกับตัวงาน Thailand Game Show 2023 นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไปนะครับก็ถ้าเจอก็แวะทักทายกันได้นะครับผมอาจจะไปในช่วงวันแรกเลยนะครับสวัสดีครับ